วันนี้โค้ชจะใช้อุปกรณ์ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ามีจะยิ่งเพิ่มแรงต้านมากขึ้นนะคะ เป็นผ้ายางยืดอย่างหนาเหนียว เหนียวมาก นะคะ หนืดมากนะคะ มันจะรัดแบบนี้นะ แล้วก็ เอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ เกร็งลำตัวไว้นะคะ เกร็งไว้แบบนี้ เห็นชัดนะคะ ยังชัดอยู่ไหม โอเค แล้วเราก็ ขานะคะ ด้านหนึ่งนะคะ อยู่กับที่อีกด้านหนึ่งเตะขึ้นไปแบบนี้ นะคะ เตะให้สุดให้รู้สึกว่าก้นนะคะ กับต้นขาเนี่ยสุดดันจนสุด เอาลงมานะคะ เกร็งท้องไว้นะคะ เริ่มนะ เดี๋ยวทำ จะเห็นชัดอยู่นะคะ หนึ่ง จับดูค่ะ สอง ต้นขาเราจะตึง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตึงนะ เก้า สิบ นะคะ เราจะทำข้างละสิบครั้ง สามเซตสำหรับท่าแรกนะ เป็นไงบ้าง รู้สึกว่าหนืดไหมคะ ใครมียางยืดจะรู้เลยว่า มันไปได้ยากนะคะ มันสร้างแรงต้านและความ ท้าทายให้กับร่างกายนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง พยายามหลังอย่าแอนนะคะ แบบนี้นะคะ ล็อกหลังไว้นะคะ ให้ตรง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนยกขึ้นนะคะ หายใจออกนะคะ เพื่อ ให้รู้สึกว่า มัน จะ ใช้พลังนะคะ แล้วก็หายใจได้ถูกต้องนะคะ โอเค เซตแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวจะไปเซตที่สองเลยนะ ต่อเลยวันนี้มีสี่ท่าค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้อง cardio ตบท้ายนะคะ เพื่อลดไขมันด้วย มา ยังยืดนะคะ ยังรัดอยู่นะคะ ที่เดิม ก้มไป หลังไม่แอน ด้านหนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ ห้า มีคนสวัสดีโค้ชนะคะ หก พิมพ์มานะคะ ใครไม่ได้ออก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าลืมเกร็งท้องนะคะ เกร็งส่วนบนส่วนล่างนะคะ ให้นิ่งๆนะคะ ถ้าเราเกร็งท้องดี หลังเราจะไม่แอนนะ อีกข้างหนึ่งนะคะ สนใจยางยืดเดี๋ยวโค้ช inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชไปตอบนะคะหลังไลฟ์นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นผ้าแบบเหนียวนะหนึ่ง เกร็งท้อง นะคะ สอง สาม สี่ ห้าหลังไม่แอนนะหกจับไว้ เจ็ด แปด เก้า สิบ มันจะไม่เหนื่อยนะคะการการที่เรา เอ่อ body weight หรือ weight training จะไม่เหนื่อยนะแต่มันจะเมื่อยเมื่อเมื่อเล่นเสร็จนะคะ แต่ถ้าเราทานโปรตีนถึงมันจะฟื้นฟูเร็วนะคะหายเร็ว มาเซตที่สามนะคะ เราจบเซตเราค่อยพักนะ มา เกร็งท้องนะคะช่วงนี้จะเห็นได้ชัดนะคะดูจับก้นไว้มันจะตึงตึงนะคะตรงนี้ หนึ่ง สอง สวัสดีค่ะสาม สี่มีคนสวัสดีนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างนะคะ ทำซ้ายและขวาจะได้เท่ากันนะคะ อย่าลืมว่า มีเสาจับเสาที่บ้านก็ได้นะคะ โอเคอีกข้างหนึ่งค่ะหนึ่ง สอง ขึ้นช้าๆลงช้าๆสาม ดึงขึ้นไปสี่ ห้าเกร็งท้องหก ยกขึ้นหายใจออกเจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ท่าละสิบครั้งสามเซตนะคะ จบไปนะคะสำหรับท่าที่หนึ่งนะ พักกินน้ำได้นะคะเดี๋ยวต่อท่าที่สอง ท่าที่สองทำไงนะคะท่านี้ท่าลันช์นะคะ เอาขาก้าวไปข้างหน้าค่ะ แบบนี้ ย่อลงไปตรงๆนะคะ ย่อลงไปตรงๆเกร็งท้องนะคะ จับเก้าอี้ไว้ ขึ้น นะคะ สอง หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าแน่นอนเพราะเราจับเก้าอี้สี่ สี่ยังสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะสลับข้าง ซ้ายและขวานะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีกล้องซูมด้วยนะคะ น่าจะเห็นชัดนะคะ หนึ่งเซตผ่านไปนะคะ เหงื่อ เหงื่อมาเยอะมากนะคะใช้แรงของกล้ามเนื้อเยอะนะคะวันนี้ วันนี้เราเน้นปั้นก้นกระชับต้นขากัน เน้นๆนะคะเพิ่งท่าที่สองนะ หายใจเยอะๆโอเค เซตที่สองนะคะย่อลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไม่ต้องรีบค่ะ แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างนะคะ หายใจ <laughs> เปลี่ยนข้าง ปวดเมื่อย เมื่อยขามาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะเซตที่สองจบไปนะคะสำหรับ ท่านี้ ซูมหน้าดูนะคะ น่าจะเห็นชัดหัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ตอนยกขึ้นหายใจออกนะคะ เกร็ง เกร็งลำตัวไว้ด้วยนะคะเพื่อให้มั่นคงนะคะเซตที่สองผ่านไปแล้ว มาเซตที่สาม ย่อลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนขึ้นหายใจออกหกนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ มือใหม่นะคะใช้เก้าอี้ช่วยจะจะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็ ถ้า อยากเห็นผลเร็วๆก็ใช้ยางยืด อีกข้างนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกนิดค่ะเก้า สิบ โอเค ท่าที่สองจบไปแล้วนะคะจิบน้ำค่ะ โอเค ท่าที่สาม ยังยืดเหมือนเดิมนะคะ รัดไว้ เหนียวมาก เหนียวมาก มา ท่านี้ทำยังไงนะคะ มือเกาะเก้าอี้ไว้นะคะ เขย่งเท้านะคะปลายเท้าเหย่งขึ้นมานะคะเหย่งไม่ไหวก็ไม่ต้องเหย่งนะคะ อ่าย่อลงไป นะคะ ย่อลงไปแล้วก็ ดันขาออกนะคะแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่หุบเข้ามาห้า หุบเข้ามาหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะได้ก้นมากนะคะตรงนี้ นะคะช่วง ด้านนอกของเรานะคะใครไม่เต็ม ใครเซลลูไลท์เยอะนะคะช่วงนี้ ได้เยอะจริงๆนะคะ เซตที่สองนะคะ มาค่ะ เขย่ง นะคะเห็นไหมเห็นไหม โอเคเห็นอยู่นะเขย่ง แล้วก็ย่อลงไป ดันขาออกหนึ่งหายใจออกนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดปลายเท้านะคะแปด เก้า สิบนะคะ ขาสั่นเลยแหละ ใครขาสั่นแปลว่าเกร็งเยอะนะคะ มักได้ผลนะ ไม่ต้องกลัวล้มเราจับเก้าอี้ไว้จับเสาไว้นะคะ เซตที่สามค่ะ เขย่งปลายเท้า ย่อลงไป กางออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบไปแล้วสามท่านะคะ ปวดร้าวมากปวดร้าวใครปวดร้าวเหมือนโค้ชนะคะ แปลว่าทำได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ท่าที่สี่ มา ท่านี้นะคะ เราจะใช้วิธีการ เตะไปข้างๆนะคะให้สุดนะคะสุดยังยืด ไขว้มาด้านหน้านะคะ แล้วก็เตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ต้องรีบค่ะ หก ไขว้มา เจ็ด แปดได้ตรงนี้ด้วยนะคะ inner thigh นะคะเก้า สิบ เราต้องสวยนะคะขาต้อง firm รอบทิศทางนะคะทั้งรอบด้านเลยนะ นั้นทำทีละข้างแล้วกันนะคะ จะได้ จบไปเลยนะคะ ทีเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเก้าอี้ไปเปลี่ยนเก้าอี้มาเริ่มนะคะ หนึ่ง ไขว้ไป สอง สามอีกนิดนึง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอย่าลืมเกร็งท้องด้วยนะคะ เกร็งท้องแน่นๆเยอะๆนะคะ จะได้มั่นคงนะ เซตที่สองไปแล้ว เซตที่สามนะคะไม่มียางยืดก็ใช้ได้นะ ออกได้นะออกพร้อมกันเลยนะคะ มาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาเปลี่ยนข้าง นะคะเป็นอีกข้างหนึ่งสามเซตนะคะ เซตละสิบครั้งสามเซตสามสิบนะ ชิวๆโอเค เตะด้านข้างนะคะไขว้มาด้านหน้า เตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอีกนิด แปด เก้า สิบโอเค ชิลไหม เหงื่อเยอะกว่า cardio นะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าเกร็งสุดๆนะคะช่วงเรายกขึ้นนะคะหายใจออกนะ เกร็งท้องด้วย เกร็งเยอะๆสร้างกล้ามเนื้อนะคะ จะมัว cardio อย่างเดียวไม่ได้นะไม่ firm นะ ไม่ firm นะคะอีกหนึ่ง อีกสองเซตนะคะเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหายใจออก เจ็ดหายใจออก แปดหายใจออก เก้าหายใจออก สิบหายใจออก โอเคหวังว่าทุกคนคงทำเป็นนะคะเหลืออีกหนึ่งเซตนะคะสิบครั้งนะคะ เหนื่อยไหม หรือเมื่อย ยังอยู่ด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรา cardio กันมันๆนะคะอย่าลืมดูให้จบนะคะอีกหนึ่งเซตนะคะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้ว เก้าแล้ว สิบแล้ว ครบไปแล้วนะคะ สี่ท่าสามเซตนะคะ